สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันศุกร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสุลต่านแห่งโอมานในโอกาสวันชาติของรัฐสุลต่านโอมาน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสุลต่านแห่งโอมานในโอกาสวันชาติของรัฐสุลต่านโอมานซึ่งตรงกับวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 ความว่า สุลต่านไฮซิมบินตอริกแห่งโอมานกรุงมัสกัตในโอกาสวันชาติของรัฐสุลต่านโอมานหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโอมาน ประเทศไทยและรัฐสุลต่านโอมานมีสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดและความปรารถนาดีต่อกันมายาวนานขอฝ่าพระบาทมั่นพระทัยได้ว่าความสัมพันธ์ดังกล่าวจะนำไปสู่ความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนที่กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า วันนี้เวลา 13:20 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวณแปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 ในการนี้ทรงติดตามผลการดำเนินงานจากหน่วยงานต่างๆอาทิ ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีเรื่องการดำเนินโครงการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าอันเนื่องมาจากพระราชดำริบริเวณโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าปี 2565 ประกอบด้วยกิจกรรมการใช้เทคโนโลยีการลดก๊าซเรือนกระจกการทำนาเพื่อลดโลกร้อนที่ใช้ 3 เทคโนโลยีคือปรับพื้นที่ด้วยเลเซอร์ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินและปลอดการเผาฟาง กิจกรรมส่งเสริมการจัดทำแปลงขยายพันธุ์ข้าวกข87ในพื้นที่นาแปลงใหญ่ให้แก่เกษตรกร 3 รายรวมพื้นที่ 54 ไร่ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวกข87เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 จำนวน 1,000 กิโลกรัม และได้มอบพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่กลุ่มเกษตรกรแปลงนาใหญ่บ้านปากลาดหมู่ที่ 9 บ้านปากลาดตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนา 10 รายพื้นที่ปลูก 50 ไร่โดยเก็บเกี่ยวผลผลิตเมื่อ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้ผลผลิต 36,700 กิโลกรัม ทั้งนี้สมาชิกได้วางแผนการบริหารจัดการผลผลิตออกเป็น 3 ส่วนคือมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้สมาชิกจำนวน 10 รายพื้นที่ปลูก 50 ไร่ ไร่ละ 20 กิโลกรัมกระจายพันธุ์ข้าวให้แก่สมาชิกเครือข่ายจำนวน 20 รายพื้นที่ 200 ไร่ ไร่ละ 20 กิโลกรัมและเพิ่มมูลค่าผลผลิตโดยจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้แก่สมาชิกแปลงใหญ่และเกษตรกรที่สนใจในพื้นที่จังหวัดนครนายกกิโลกรัมละ 14 บาท ส่วนการบริหารจัดการน้ำพื้นที่จังหวัดนครนายกของกรมชลประทานปี 2565 ถึง 2566 มีปริมาณน้ำใช้งานได้ 243 ล้านลูกบาศก์เมตรเพียงพอต่อการสนับสนุนทุกกิจกรรมของโรงเรียน นอกจากนี้ชมรมโครงการตามแนวพระราชดำริได้ดำเนินกิจกรรมการทำนาอินทรีย์ปลูกข้าวปทุมธานี 3 และกิจกรรมปลูกไผ่กิมซุงปลูกเห็ดหูหนูและกิจกรรมเห็ดแบ่งปันน้ำใจ โดยจำหน่ายให้แก่กำลังพลในพื้นที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และกรมวิชาการเกษตรการปรับปรุงพันธุ์เพื่อพัฒนาอัตลักษณ์ใหม่ของทุเรียนจังหวัดศรีสะเกษได้พันธุ์ทุเรียนศรีสะเกษ238 ซึ่งปลูกในพื้นที่อำเภอขุนหาญอำเภอกันทรลักษณ์และอำเภอศรีรัตนะ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จุดเด่นคือทุเรียนมีรสชาติหวานมันกลิ่นหอมไม่ฉุน เนื้อนุ่มสีเหลืองเข้ม ปัจจุบันได้ขยายกิ่งพันธุ์ 4,000 ต้นรวมพื้นที่ปลูก 160 ไร่ให้ผลผลิต 1,440 กิโลกรัมต่อไร่ สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรรวมกว่า 41 ล้านบาท จากนั้นทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวพันกข87 ณ แปลงสาธิตการเกษตรที่ 5 ทั้งนี้ก่อนปลูกข้าวกรมพัฒนาที่ดินช่วยเตรียมดินซึ่งเดิมมีสภาพเป็นกรดด้วยการใช้ปุ๋ยพืชสดฉีดพ่นน้ำหมักและใส่ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงระหว่างการเจริญเติบโตโดยเป็นพันธุ์ข้าวที่กรมการข้าวประกาศรับรองพันธุ์ในปี 2563 มีคุณภาพเมล็ดทางกายภาพดีมีปริมาณอะมิโลสต่ำอายุเก็บเกี่ยว 114 วันให้ผลผลิตเฉลี่ย 730 กิโลกรัมต่อไร่เหมาะสำหรับปลูกในพื้นที่นาชลประทานภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง
รองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่จ่าสิบตำรวจอนุชายามาสาที่บาดเจ็บจากเหตุระเบิดบริเวณสามแยกทางเข้าโรงเรียนบ้านคาโตหมู่ที่ 5 ตำบลปนาเระอำเภอปนาเระจังหวัดปัตตานีเมื่อ 16 พฤศจิกายน 2565 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่จ่าสิบตำรวจอนุชาและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ต่อไปเป็นภารกิจนายกรัฐมนตรีในการต้อนรับผู้นำจากซาอุดิอาระเบียค่ะ นายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบียทรงตอบรับคำกราบบังคมทูลเชิญเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำเขตเศรษฐกิจที่ไทยเป็นเจ้าภาพและเตรียมยกระดับความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียในหลายมิติโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
หนึ่งในแขกพิเศษของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจพิเศษที่ไทยเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน คือเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิสอาซาอุดมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรี ซึ่งเดินทางมาถึงตั้งแต่วานนี้นับเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียกำลังฟื้นฟูอย่างเต็มที่โดยเฉพาะการค้าการลงทุนระหว่างกันที่กำลังขยายตัวในหลายมิติ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้ยังจะยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดีอาระเบียผ่านการลงนามเอกสารสำคัญ 8 ฉบับที่ครอบคลุมถึงความร่วมมือด้านการเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจหลากหลายสาขารวมทั้งพลังงานวัสดุก่อสร้างสินค้าอุปโภคบริโภคค้าปลีกการส่งเสริมการลงทุนโดยตรงระหว่างกันรวมทั้งการเปิดโอกาสสำหรับแรงงานไทย เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซิสอาซาอุดประสูติเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 1985 พระชนมายุ 37 พรรษาเป็นพระโอรสของสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิสอาซาอุดพระมหากษัตริย์ซาอุดีอาระเบียองค์ปัจจุบันพระราชมารดาคือฟาดาบินฟาลาบินซันตานพระชายาองค์ที่ 3เจ้าชายในฐานะมกุฎราชกุมารทรงงานในหลายหน่วยงานของประเทศก่อนที่จะได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาพิเศษของพระบิดาที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงริยาดเมื่อปี 2009 ทรงเป็นผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและทรงเป็นผู้มีบทบาทในการผลักดันแผนพัฒนาเศรษฐกิจของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียหรือวิสัยทัศน์ซาอุดีอาระเบียค.ศ. 2030 มุ่งหมายให้ประเทศซาอุยุติการเสพติดน้ำมันโดยทรงตั้งเป้ารายได้ของประเทศที่ไม่ได้มาจากน้ำมันให้เพิ่มขึ้นหลายสิบเท่าภายใน 15 ปีรวมทั้งปรับหลักสูตรการศึกษาเพิ่มการมีส่วนร่วมของสตรีในภาคแรงงานที่มีชายเป็นหลักและลงทุนในธุรกิจบันเทิงเพื่อสร้างงานให้คนหนุ่มสาว สำหรับบทบาทของซาอุดีอาระเบียในกรอบเอเปกจะร่วมแสดงพระวิสัยทัศน์ในประเด็นการส่งเสริมการค้าและการลงทุนเพื่อเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอดจนการส่งเสริมการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ครอบคลุมและยั่งยืน ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเดินทางเยือนซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการเมื่อต้นปีตามคำเชิญของเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานซึ่งทั้งสองฝ่ายได้หารือแนวทางในการส่งเสริมและเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจและการค้าระหว่างสองราชอาณาจักรโดยการแสวงหาโอกาสในด้านการลงทุนและอื่นๆในบริบทของวิสัยทัศน์ค.ศ. 2030 ของซาอุดีอาระเบียและวาระการพัฒนาแห่งชาติของไทยด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
จบข่าวแล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ